เห็นข้างหลังนี้นะคะ นี่จะเป็นทุ่งดอกมาร์กาเร็ตนะคะ อยู่ที่พัทยาเห็นพัทยาแล้วอย่าคิดว่ามีที่เที่ยวแค่ทะเลนะคะ มีทุ่งดอกไม้สวยๆ อันนี้จะชื่อว่าสถานีฟาร์มสดนะคะ โอ้บรรยากาศดีมาก เมื่อกี้กินอาหารแล้วนะ อร่อยด้วย ราคาก็ถูกมากเลยค่ะ มีทุ่งดอกมาร์กาเร็ต แล้วก็มีข้างๆก็มีอีกนะคะ เดี๋ยวจะพาไปเดินชมดอกไม้ของที่นี่กันนะ
ฟาร์ม SOD ฟาร์มโสดหรือว่าสด
สด สดครับ
สด
ฟาร์มสดเออ
ครับ
ฟาร์มสด
ฟาร์มฟาร์มสด
วุ้นวุ้นเส้นนี่ก็เผ็ดได้ใช่ไหมครับ
ค่ะ
ขอที่ถ่ายรูปนะคะ อืม คนเขามีพบให้ถ่ายรูปแบบเยอะมากนะคะ มีชุดน้ำชากา มีขนมปังด้วย โอ้โห น่ารักมาก มีตะกร้าด้วย ถ่ายรูปสวยเลย มุมถ่ายรูปเยอะนะคะ ใครอยากมาเที่ยวฟาร์มดอกไม้ที่พัทยาที่นี่เลยค่ะ น่าสนใจมาก ฟาร์มสถานีฟาร์มสดนะคะ ตาม จี พี เอส Google Map หาง่ายมาก อยู่หนองเกตใหญ่ซอยสามค่ะ โอ้โห อันนี้สั่งลาเต้มาแล้วนะคะ น่ากินมากเลย
อร่อยค่ะ
สั่งกาแฟมาแล้วนะคะ วันนี้ก็มาสั่งลาเต้กันอยู่ที่สถานีฟาร์มสด อืม กาแฟสดอร่อยมากเลยค่ะ กดไลค์ให้เลยนะแบบนี้ ที่นั่งของที่นี่เขาจะมีหลายโซนให้เลือกนะคะ มีทั้งแบบตรงที่อยู่ในร้านกับตรงที่เป็นโซนในร้านหลังคานะคะ หรือว่าเราจะเลือกเป็นแบบกลางแจ้งก็ได้นะ กลางแจ้งก็มีแบบ อย่างนี้เลย แต่ก็ไม่ร้อนนะคะ นั่งเป็นแบบนี้ได้ไม่ร้อน เพราะว่ามีต้นไม้ใหญ่อยู่ แล้วก็ที่เราเลือกนั่งกันวันนี้ก็จะเป็นนี่เลย
ซุ้มแค่ไม้ไผ่นะคะ
ซุ้ม เย็นสบายมาก ซุ้มใหม่นะคะ แล้วก็ อันนี้น่าสนใจมากนะคะ ตอนนี้คนยังมาเที่ยวไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ ถ่ายรูปดอกไม้สวยๆ ดอกมาการเร็ตที่สถานีฟาร์มสดกันได้เลย เดี๋ยวเรารอดูกินอาหารนะคะ ว่าเราสั่งอะไรกันมาบ้าง แล้วเราก็กินอาหารเสร็จเราจะไปเดินถ่ายรูปดอกมาการเร็ตกันนะ อืม อร่อยไหม
หืมแซ่บมาก อร่อยค่ะ
อร่อยราคาถูกแนะนำเลยนะคะ เริ่มต้นกดอย่าง
อืม
เริ่มต้นอย่างแรกเลยนะ ส้มตำ ปูปลาร้าไปทุกที่พลาดไม่ได้ อืม อร่อย จ๊าดมาก อืม วันนี้มากันก็บรรยากาศจะมืดครึ้มหน่อยนะ ทุ่งดอกไม้ข้างๆ ตอนนี้ตรงนู้นก็กำลัง ออกดอกสีสวยเลย ดอกมาการเร็ต พัทยามีที่เที่ยวให้เที่ยวหลากหลายเลยนะคะ ใครอยากมาเที่ยวที่สถานีฟาร์มสดเปิดตั้งแต่ แปดโมงเช้า มีทั้งอาหารแล้วก็มีเครื่องดื่ม มีกาแฟสนใจก็มากันได้นะคะ